สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 1118 ในตอนนี้มีชื่อตอนว่าจงเป็นอิสระ ซึ่งในเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่หุ่นยักษ์โบราณที่มันถูกวาคิลี่นั้นขวิดจนกระเด็นและมันเนี่ยก็ได้ตกลงทะเลและจมสู่ใต้น้ำซึ่งในตอนนั้นหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยก็ได้นึกถึงจอยบอยแล้วก็บอกนะว่าคุณอยู่ไหนจอยบอยก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าคุณอยู่นี่ซะอีก และหลังจากนั้นข้อความสุดท้ายของเวก้าพังก็ได้พูดขึ้นมานะว่าชื่อนั้นคือ และหลังจากนั้นเราจะได้เห็นชาวเมืองอาราบาต้านะกำลังคิดนะว่าถูกลอบสังหารจากใครบางคนเนี่ยนะก่อนหน้านี้เขานั้นพูดถึงบาปใช่หรือเปล่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่ารัฐบาลโลกนั้นจะเป็นคนจัดการเขาแต่ว่าไม่สิลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเวก้าพังก่อนหน้านี้ถูกกลุ่มหมวกฟางนั้นจับเป็นตัวประกันเพราะฉะนั้นพวกโจรสลัดจะต้องเป็นคนทำแน่ แต่ภาพไปที่วิกกี้พีคในตอนนั้นจะได้เห็นมิสเตอร์ไนน์แล้วก็มิสมันเดย์พร้อมกับผู้คนที่อยู่ที่นั่น โดยที่ชาววิกกี้พีคนี่ก็ได้บอกนะว่าไม่ว่าเขาจะก่อบาปแบบไหนก็ตามแต่ว่าฉันจินตนาการไม่ออกเลยนะว่าทำไมรัฐบาลโลกเนี่ยถึงต้องพยายามฆ่าอัจฉริยะที่มีความสามารถมากที่สุดในโลกแบบเขาด้วย ส่วนที่เดโรซาก็จะได้เห็นเลโอกับรีเบคก้าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของลูฟี่ในปัจจุบัน ตัดภาพไปที่เกาะเอเคสยอกนั้นได้ติดต่อไปหาห้าผู้เฒ่าแล้วก็บอกนะว่าในตอนนี้เหลือเวก้าพังอีก2คนนั่นคือลิลิธและก็แอตลาที่กำลังจะหนีไป แล้วก็พังเนคอร์ดมันจะเติบโตต่อไปแม้ว่าสเตลล่าน่าจะตายไปแล้วก็ตาม เหล่าห้าผู้เฒ่านั้นก็เลยตัดสินใจนะว่าเป้าหมายต่อไปเนี่ยนั่นคือเหล่าเวก้าพังที่เหลืออยู่ยกเว้นยอร์กส่วนทางด้านลูฟี่ดอลลี่และก็โบกี้ในตอนนี้พวกเขานั้นมาถึงชายฝั่งแล้วก็ได้ขึ้นเรือของพวกเอลบาฟเรียบร้อยเหล่าทหารเรือนี่ก็เลยบอกนะว่าคนยักษ์นั้นแข็งแกร่งเกินไปเพราะฉะนั้นใช้เรือรบจำนวนมากในการจัดการพวกมันดีกว่า ส่วนทางด้านบอนนี่เธอนั้นก็ได้เปลี่ยนพลเรือโทบูกาและก็พลเรือโทดอให้กลายเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กและหลังจากนั้นพวกของดอและก็บูกานั้นก็บอกนะว่าน่าอับอายชะมัดที่ในตอนนี้ฉันไม่สามารถทำอะไรได้นี่มันเป็นความสามารถที่มันไร้สาระที่สุด วันนี้ก็เลยบอกกลับไปนะว่ามันจะไม่เป็นปัญหาใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าฉันหนีไปได้นะเหล่าทหารเรือซึ่งทางด้านลูฟี่เนี่ยก็ได้ทักทายเหล่าคนยักษ์และหลังจากนั้นเรือของเอลบาฟเนี่ยก็ได้ออกเรือได้สำเร็จ ลูฟี่เนี่ยก็ได้เช่าโอกาสนั้นเข้าไปในครัวแล้วก็หาอาหารกิน ส่วนทางด้านมาคัดมาเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาที่เรือของเอลบาฟแล้วก็ยิงลำแสงออกจากปากคนยักษ์3คนนี้ก็เลยเข้ามาป้องกันเอาไว้แต่ว่าเรือจากเอลบาฟเนี่ยก็ได้เกิดไฟไหม้จากการโจมตีนี้อยู่ดีทันใดนั้นลูฟี่เนี่ยก็เลยกลายร่างเป็นร่างเกียร์5นิกะและก็ออกจากเรือไปต่อสู้อีกครั้งและเขาเนี่ยก็ได้บอกนะว่าบอนนี่ไปกันเถอะบอนนี่ก็เลยพูดออกมานะนิกะเป็นไปได้ที่ไหนล่ะฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ลูฟี่ก็เลยบอกกลับมานะว่าฉันน่ะไม่เข้าใจความสามารถพลังของเธอหรอกนะแต่ฉันรู้ว่าเธอทำได้ วันนี้ไม่ได้ยินลูฟี่เนี่ยพูดแบบนั้นก็เลยนึกถึงเรื่องราวในอดีตในตอนที่เจอกับลูฟี่ครั้งแรกที่เอเคสว่าในตอนนั้นลูฟี่ที่กลายร่างเป็นนิกาเนี่ยเขาบอกนะว่าในตอนนั้นเขานั้นเป็นอิสระที่สุดและก็อดีตที่บอนนี่อยู่กับคุมะซึ่งอยู่ต่อหน้าหลุมศพของจินนี่ซึ่งในตอนนั้นคุมะนั้นสัญญาไว้นะว่าจะทำให้บอนนี่เนี่ยใช้ความสามารถแล้วก็เปลี่ยนเป็นนิกาให้ได้และหลังจากนั้นบอนนี่ก็ได้ใช้ความสามารถอนาคตที่บิดเบี้ยวซึ่งเป็นอนาคตที่เธอนั้นมีอิสระที่สุด และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นบอนนี่เนี่ยกลายร่างเหมือนกับลูฟี่ในร่างนิกะที่มีทั้งร่างกายที่เป็นสีขาวผมที่ม้วนหยิกและก็มีดวงตาที่เหมือนกับลูฟี่ซึ่งเหล่าผู้คนนั้นก็ต่างตกใจที่เห็นยักษ์ขาว2คนและก็นิกะ2คนที่อยู่ที่นั่น ซึ่งวาเคลี่และก็จูปิเตอร์เนี่ยสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างก็เลยมาดูนะฮะ และหลังจากนั้นลูฟี่และก็บอนนี่เนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับมาคัดมาโดยที่ลูฟี่นี่ก็ได้บอกนะว่าไปกันเถอะ และหน้าสุดท้ายแล้วก็จะได้เห็นนะว่าหุ่นยนต์โบราณเนี่ยลืมตาขึ้นมาอีกครั้งใต้ทะเลแล้วก็บอกนะว่าเขาอยู่ที่นี่ และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งด โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดในสปอยในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ